สวัสดีครับผม บี หกสี่ศูนย์แปดเจ็ดสี่เก้า ณัฐพล หลุ่งเป้านะครับ วันนี้จะมานำเสนอเนื้อหาการสอนในรายวิชา Noise Pollution and Vibration Control ใน week ที่ สาม นะครับ โดยการเนื้อหาในการสอนใน week ที่ สาม นะครับ การวัดและการจัดการสัญญาณการสั่นสะเทือนเบื้องต้นนะครับ ความสำคัญของการวัดการสั่นสะเทือน การใช้ประโยชน์จากการทดสอบการสั่นสะเทือนแบ่งออกเป็น สาม ด้านใหญ่ๆครับ ได้แก่ การทดสอบเพื่อหาพารามิเตอร์ที่สำคัญของระบบการสั่นสะเทือนครับ และการตรวจสอบความถูกต้องของแบบจำลองการสั่นสะเทือนครับ ในการศึกษาการสั่นสะเทือนครับ มักจะต้องสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์เพื่ออธิบายการสั่นสะเทือนครับ และสร้างสมการการเคลื่อนที่เพื่อทำนายลักษณะการสั่นสะเทือนของระบบครับ สองครับ ใช้เพื่อทดสอบความแข็งแรงทนทานของผลิตภัณฑ์ เช่น การทดสอบความเสียหายจากการกระแทกครับ การทดสอบการตกกระแทก การทดสอบความล้าจากแรงที่กระทำกลับไปมาช้าๆครับ กลับไปมาซ้ำๆครับ สามครับ ใช้เพื่อตรวจสอบสภาพของเครื่องจักรครับ โดยสภาวะการทำงานปกติครับ เครื่องจักรอาจมีการอาจมีขนาดการสั่นสะเทือนและมีความถี่การสั่นสะเทือนอยู่ค่าหนึ่งครับ แต่หากมีความผิดปกตินะครับ หรือความเสียหายเกิดขึ้นจะส่งผลให้ขนาดการสั่นสะเทือนเพิ่มเพิ่มสูงขึ้นครับ และอาจเกิดการสั่นสะเทือนที่ความถี่ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมครับ การวัดขนาดการสั่นสะเทือนของเครื่องจักรครับ โดยสม่ำเสมอจึงเป็นการตรวจสอบสภาพของเครื่องจักรและทำให้ตรวจสอบพบเห็นความเสียหายตั้งแต่ขณะเริ่มต้นได้ครับ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องในการวัดการสั่นสะเทือนนะครับ ระบบการวัดการสั่นสะเทือนประกอบไปด้วยส่วนประกอบต่างๆครับ ได้แก่ หนึ่งครับ ชิ้นงานที่ต้องการวัดการสั่นสะเทือนครับ สองครับ เซ็นเซอร์ครับ สามครับ ตัวกระตุ้นครับ สี่ครับ เครื่องขยายสัญญาณครับ และห้าครับ เครื่องวิเคราะห์สัญญาณครับ ในที่นี้จะกล่าวถึงส่วนประกอบที่สำคัญบางส่วนครับ ดังนี้ครับ หนึ่งครับ เซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์ครับเป็นเครื่องมือที่ใช้เปลี่ยนแรงหรือเครื่องที่ทางกลให้เป็นสัญญาณทางไฟฟ้าครับ เซ็นเซอร์ที่ใช้ในการวัดการสั่นสะเทือนอาจวัดปริมาณที่เป็นการขจัดนะครับ หรือความแรงความเอ้ยความเร่งก็ได้ขึ้นกับชนิดและหลักการของเซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์อาจแบ่งออกเป็นสองชนิดครับ ตามลักษณะการติดตั้งได้แก่ เซ็นเซอร์ที่สัมผัสครับกับชิ้นงาน และเซ็นเซอร์ที่ไม่สัมผัสกับชิ้นงานครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวกระตุ้นการสั่นสะเทือนนะครับ ตัวกระตุ้นการสั่นสะเทือนเป็นอุปกรณ์ที่ให้แรงกระตุ้นกับระบบครับ ตัวกระตุ้นที่พบเห็นกันบ่อยๆได้แก่ Impulse Hammer ซึ่งทำหน้าที่สร้างแรงกระตุ้นแบบ Input นะครับกับระบบ ทำให้ระบบสั่นด้วยความถี่ธรรมชาติของมันครับ โดยช่วงความถี่ที่กระตุ้นได้จะสัมผัสกับคาบเวลาที่เกิดการกระแทกครับ ตัวกระตุ้นที่ใช้กันมาอีกหนึ่งชนิดได้แก่ Vibra Vibration นะครับ Sneaker ตัวกระตุ้นนี้จะให้การกระตุ้นได้หลากหลายครับ ทั้งการกระตุ้นลักษณะเป็นคาบซึ่งปรับค่าความถี่หรือขนาดได้ครับ หรือการกระตุ้นแบบสุ่มครับ ตัวต่อมาครับ ตัววิเคราะห์สัญญาณนะครับ ตัววิเคราะห์สัญญาณครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้บันทึกสัญญาณครับ และจัดการสัญญาณให้อยู่ในรูปแบบที่ง่ายต่อการวิเคราะห์ต่อไปครับ โดยอาจมีส่วนขยายสัญญาณนะครับ รวมอยู่ด้วย ตัวอย่างเครื่องวิเคราะห์ครับ สัญญาณจะแสดงในรูปที่ แปดจุดสี่ ด้านล่างนะครับ ในปัจจุบันครับ ตัววิเคราะห์สัญญาณมีฟังก์ชันการทำงานที่หลากหลายครับ ซึ่งรวมถึงการบันทึกลักษณะสัญญาณในโมเดลในโดเมนเวลาครับ การกรองสัญญาณนะครับ การแปลงสัญญาณเป็นโดเมนความถี่ครับ โดยใช้การแปลงฟูเรียแบบเร็วนะครับ การหาค่าฟังก์ชันการตอบสนองเชิงความถี่ครับ เป็นต้นครับ เครื่องวิเคราะห์สัญญาณบางรุ่นถูกออกแบบให้มีขนาดเล็กครับ และสามารถพกพาไปวัดการสั่นสะเทือนที่หน้างานได้ครับ จึงเหมาะกับการวัดการสั่นสะเทือนในงานการตรวจสอบสภาพของเครื่องจักรในการซ่อมบำรุงครับ การวัดการสั่นสะเทือนเบื้องต้นนะครับ การเลือกปริมาณการสั่นสะเทือนเพื่อวัดการวิเคราะห์การสั่นสะเทือนที่ได้กล่าวถึงในบทก่อนหน้าทั้งหมดนะครับ ขนาดการสั่นสะเทือนจะแสดงออกมาในรูปแบบของการขจัดครับ อย่างไรก็ตามครับ เนื่องจากการขจัดมีความสัมพันธ์กับความเร็วและความเร่งครับ การวัดความเร็วและความเร่งก็อาจจะก็อาจใช้เพื่อแสดงการสั่นสะเทือนได้ครับ พิจารณาการสมการการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างการขจัดความเร็วและความเร่งครับ สองครับ สัญญาณดิจิตอลของการสั่นสะเทือนนะครับ การวัดสัญญาณการสั่นสะเทือนของเครื่องวัดสัญญาณในปัจจุบันครับ จะสุ่มวัดสัญญาณโดยเวลาที่แต่ละวันแต่ละจุดนะครับ ถูกสุ่มวัดจะห่างเท่าๆกันครับ ลักษณะการสุ่มวัดสัญญาณแสดงดังรูป แปดจุดหก นะครับ ความถี่ที่ใช้ในการวัดการสั่นสะเทือนนะครับ มีชื่อเรียกว่าความถี่สุ่มสัญญาณครับ Sampling Frequency นะครับสำหรับช่วงเวลาที่แต่ละจุด ข้อมูลห่างกันนั้นสามารถคำนวณได้จากความถี่ สุ่มสัญญาณครับ การวิเคราะห์ฟูเรียนะครับ การวิเคราะห์สัญญาณพื้นฐานที่ใช้กันมากคือการเปลี่ยนสัญญาณ ในโดเมนเวลา เป็นโดเมนความถี่โดยใช้การเปลี่ยนแปลง แบบฟูเรียครับ หลักการของการเปลี่ยนแปลงแบบฟูเรียนะครับ มีความคล้ายคลึงกับการ การเขียนสัญญาณที่เป็นฟังก์ชันคาบครับ ให้เป็นผลรวมของฟังก์ชัน ไซนูไซนูซอยด์นะครับ โดยสมการที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงฟูเรียคือ รูปที่อยู่ข้างล่างนี้ครับ โดย x ครับ คือสัญญาณ ในโดเมนความถี่ครับ และ x ตัวเล็กนะครับ คือสัญญาณ ในโดเมนเวลาครับสำหรับตัวอย่างความสัมพันธ์ระหว่างสัญญาณ ในโดเมนเวลาและความถี่นะครับ โดยสัญญาณที่เป็นฟังก์ชันไซนูซอยด์นะครับ ในตัวอย่างคือ x เล็กครับ เท่ากับ x cos วงเล็บ wt ลบด้วย pi กำลังสองนะ pi pi กำลังสองครับ วงเล็บเท่ากับ x x sin คูณด้วย wt ครับ เมื่อแปลงเป็นโดเมนความถี่ครับจะแสดงความจะแสดงด้วยเส้นในแนวดิ่งครับ ซึ่งความสูงของเส้นหมายถึงขนาดของสัญญาณ x นะครับ และเกิดที่ตำแหน่งในแกนนอนครับ ซึ่งความถี่ W ของสัญญาณจะสังเกตว่าข้อมูลเฟสจะไม่แสดงในสเปกตรัมในรูปที่ แปดขีดแปด ครับ อย่างไรก็ตามนะในการเปลี่ยนแปลงฟูเรียครับ จะได้รับข้อมูล ค่าเฟสออกมาเช่นกันครับ ซึ่งอาจจะแสดง ในรูปของกราฟของค่าเฟสในโดเมนความถี่ครับสำหรับ ตัวอย่างในรูปล่างแสดงให้เห็นว่าสัญญาณเป็นคาบ โดเมน เวลาแสดงได้ด้วยในเส้นแนวดิ่งหลายๆเส้นที่ความถี่ต่างๆครับ เมื่อแปลงเป็นโดเมนความถี่ซึ่งหมายความว่าสัญญาณเป็น คาบโดเมนเวลาเกิดจากการเกิดจากผลรวมของฟังก์ชันไซนูซอยด์หลายๆความถี่ซึ่งมีขนาดแตกต่างกันครับ การประเมินระดับความรุนแรงของการสั่นสะเทือนนะครับ ประเภทที่หนึ่งครับ ทุกชิ้นส่วน ย่อยของเครื่องยนต์และเครื่องจักรครับ มีความติดต่อเชื่อมโยงกัน กับ ตัวของเครื่องจักรนะครับ ขณะทำงานในสภาวะปกติครับ ตัวอย่างเช่นมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังไม่เกิน สิบห้า กิโลวัตต์นะครับ ประเภทที่สองครับ เครื่องจักรที่มีขนาดปานกลางครับ เช่น มอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังตั้งแต่ สิบห้า ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ ประเภทที่สามครับ พัดลมขนาดใหญ่ครับ และเครื่องจักรขนาดใหญ่ครับ ประเภทที่สี่ครับ พัดลมขนาดใหญ่และเครื่องจักรขนาดใหญ่ครับ ที่มีลักษณะการทำงานเมื่อมีการหมุนของมวลน้ำหนักมากๆครับ ติดตั้งบนฐานซึ่งยืดหยุ่นซึ่งยืดหยุ่นได้เพื่อลดการสั่นสะเทือนครับ เช่นเทอร์โบ หรือ Generator ครับ การวัดและการสั่นสะเทือนสัญญาณการสั่นสะเทือนเบื้องต้นนะครับประกอบไปด้วย Displacement Transducer นะครับ Proximity Sensor นะครับ ใช้หลักการของการเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าของขดลวดครับที่มีสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนื่องจากการไหลของกระแสไฟฟ้าสลับที่ป้อนเข้านะครับ เมื่อระยะห่างระหว่างวัตถุเปลี่ยนไปครับ จะทำให้ภาระทางแม่เหล็กไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงเป็นสัดส่วนกับระยะทางทำให้คำนวณออกเป็นระยะได้ครับ ต่อมานะครับ Velocity Transducer นะครับ Seismic นะครับ Velocity ครับ เมื่อมีการสั่นขดลวดจะสั่นและเคลื่อนที่ตัดสนามแม่เหล็กและเหนี่ยวนำให้เกิดความต่างศักย์ที่สัดส่วนกับความเร็วนะครับ ส่วน Direct Point Pickup นะครับ หลังหลักการเดียวกันครับใช้วัดการสั่นสะเทือนของชิ้นส่วนขนาดเล็กครับ เนื่องจากจะไม่ต้องติดตัวกับเรือนกับสิ่งที่ต้องการวัดครับและสุดท้ายนะครับ Accelerometer นะครับ Piezoelectric Effect นะครับ ก็คือวัสดุบางชิ้นครับ เช่น สควอตซ์หรือ Ferroelectric นะครับ จะเกิดประจุไฟฟ้าเมื่อถูกแรงกดเนื่องจากแรงมีความสัมพันธ์กับความเร่งจึงสามารถใช้ Piezoelectric Effect มาสร้าง Accelerometer ได้ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงนี้ขอบคุณครับ